ขอให้นายได้หมาป่า
ไม่ชอบเลยได้อันตัวเนี้ย
ไม่ชอบ
ทุกคน
เออไม่ชอบเหมือนกัน
ทุกคนหลับตาหมาป่าหนึ่งคนลืมตา
อันนี้มีหมาป่ากี่คนอ่ะ
หนึ่งคนพอ หมาป่าไม่ได้ฉลาดด้วย หมาป่าหลับตา
มึง scope มาก มึง scope เยอะมาก
ลืมตาหลับตาเสียลืมตา
อย่างนี้กูก็ไม่สนุกเลยดิ
เสียลืมตา เสียหลับตา
แล้วเสียเป็นไงเสียฉลาดไหม
โอ้โหเสียเสียแหละโง่กว่าหมาป่า บริการลืมตา บริการคนนี้ ไม่น่าจะช่วยแต่ตัวเองบริการหลับตาคนลืมตาเช้าวันสดใสที่หมู่บ้าน Safe House
ทำไม
อะไรนะเป็นไงบ้างคุณคือใครคุณมีบทบาทหน้าที่
ผมคือคนคุมวิญญาณ
คุณวิญญาณ
ผู้คุมวิญญาณ
มีด้วยวิญญาณ
มึงไปดูให้เรื่องว่า
สุดยอด
อะไรนะ
คุณเป็นใคร
การสามารถทำให้ทุกคนรอดได้
เออหนู รู้หมดแล้วค่ะ
พี่ซีคุณเป็นอะไร ตอบความจริงก็ได้ ตอบความอ้อมก็ได้
ผมเป็นหมาป่า
ก็แค่อยากฆ่าคน
โอ้ยอยากฆ่าคน
อยากฆ่าคน
อยากฆ่าคน
อันนี้ออกเลย
พี่จิม
หมอเป็นไร
ฮะ
เป็นคนหิว
ใช่
ลุยอ่ะ
ช่วยโหวต
เอาโหวตช่วยโหวตช่วยโหวต
คือมันอ่ะจะเน้นโหวตอย่างเดียวเลย
ไอ้จุ้มไอ้จุ้ม
เน้นโหวต
เป็นชาวบ้านครับ
เป็นชาวบ้านนะ
นอนดูทีวีไปวันๆ
ชาวบ้าน
เอาตรงนะกูว่ากูโดนฆ่าแน่เลยอ่ะ บริการ save กูหน่อย
ทุกคนหลับตา หมาป่าลืมตา หมาป่าฆ่าใคร ไปกาด save ใคร เสีย ลืมตา เสียอยากดูบ้านใครครับสงสัยใครหรือเปล่า เสียหลับตา ทุกคนลืมตา <laughs> เช้านี้มีคนตาย
ใครวะ
ตายแบบเงียบๆด้วย
เฮ้ย
นอกจากได้พูดน้อยแล้วยังตายไวอีก
เอ้าคุณนึกว่ากูซะแล้ว
พี่ซีตาย
ตามมาตามมา
ไม่เอา
เปิดตัวมาเปิดตัวมา วิลเลจเจอร์
ชาวบ้าน
เฮ้ยใครฆ่าน้องกูวะ
เอาจริงหมาป่าไม่น่าฆ่าพี่สี
อยากให้กูรู้นะเว้ย
ไม่น่า
น่าจะฆ่าใคร
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่สีเพราะพี่สีบอกว่าทำให้คนคิดว่าพี่สีเป็นหมาป่าแล้วไง จริงปะ
มีความสงสัยคนหนึ่ง
ใครวะ
ใคร
แล้วอย่างนี้คือต้องทำ
พูดไม่ได้นี่พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
อุ้ย คุณคิดว่าใครครับที่จะมีมูลในการฆ่าคุณสี
ผมน่ะเหรอ เอ้า
ไม่มีอะไรเลย
ผมว่าหมอจิมดูพูดมากแปลก
กูก็พูดมากอยู่แล้วตอนช่วงเนี้ย
ไม่นะตอนเมื่อคืนไม่ขนาดนี้
ผมว่าดังแล้วกัน
ทำไม
ทำไม
หลุยอย่าให้กูเผามึงเรื่องเมื่อคืน
โอ้ยโอเคโอเค
ดังดังดูแบบว่าไม่ค่อยมี
ไอ้ลูก spy
ดูจะเป็นคนเงียบๆซุ่มๆเป็นหมาป่า
พี่การอาจคิดว่าใคร
ยากอ่ะ
ใช่ไหมคืนแรกยังไม่รู้อะไรเยอะ
ยากอะ
หมอคิดว่าใครฆ่า ผมจะถามบนแล้วก็ผมจะสรุปเลย
นี่ไงกูว่าดิเอิร์ธ
ดิเอิร์ธมีมูลอะไรไหม
บอกแล้วกูเป็นผู้คุมวิญญาณ
โอ้โห
จะไปเข้าถึงได้ยังไง
กูไม่เคยเห็นสายตามึงแบบนี้มาก่อน
ผู้คุม
ทำไม
สายตา
แต่ตากูอาจจะแบบ
สายตามึงดู
เอือมลากับหมู่บ้านหลังนี้
สายตามึงดู
จะเอาไง
จุงคิดว่าใคร
ยากอะมันเออหมาป่าตัวเดียวมันยากจริงนะ
เขาบอกตัวนี้มันยากกว่าแล้วมันหายาก
ไม่ไม่พี่เอิร์ธก็ไม่ก็พี่กัน
ไปโหวตดิเอิร์ธตามกูเชื่อ
เพราะแบบพี่
เกมจบไว
พี่กันก็ออกตัวแรงอยู่ว่าจะแบบเออเขาเรียกว่าอะไร save คนได้ใช่ไหมก็
save ได้จริง
save ได้จริง
เออ
นี่รู้สึกว่าการอ่ะเป็นบอดี้การ์ด
บอกแม่งให้หมดบอกแม่งให้หมดเลยบอกความจริงแม่งให้หมดมาป่าดได้ฆ่าถูกตัวบอกความจริงไม่หมดมันไม่ต้องมีความลับ
ทำไมทำไมเดี๋ยวคิดว่า
เปิดไพ่เล่นกันดีกว่าอย่างงี้
ก็การเปยมาว่าการสามารถช่วยทุกคนได้
แต่เป็นคนเดียวที่ที่เปยมา
กูก็ช่วยทุกคนได้
กูอ่ะผู้คุมวิญญาณเป็น seer แล้วอ่ะ
งั้นเริ่มโหวตใครโหวตดังมากยกมือ
กู
หนึ่งเสียงสองเสียง
สอง
โหวตได้ทีละ
ไหนๆก็ได้ไหนๆ
โหวตได้ทีละหนึ่งนะโหวตทีละคนละหนึ่งเสียง
หนึ่งสองสาม
เมื่อกี้เขาพูดมึงน่า
สี่
เชื่อกูเลยเปลี่ยนใจ
แต่ถ้า
สี่
เปล่าถ้าถ้ายกพี่เอิร์ธ
แพ้แล้ว
ก็ไม่มีใครใครจะยกให้พี่เอิร์ธบ้างไม่ไม่มีใช่ไหม
เนี่ยมันพูดแพ้แล้ว
สี่ยังไงก็อันนี้
มันพูดว่าแพ้แล้วจบ
ดังเปิดตัวมึงเป็นไรน่าฆ่าชาวบ้าน
ไอ้เอิร์ธทัน
ทุกคนหลับตามาป่าลืมตามาป่าฆ่าใครมาป่าหลับตาบริการลืมตาเลือกดีๆนะตาเนี้ย
save กู save เอิร์ธหน่อยเอิร์ธโดนฆ่าแน่ๆน้องกันเชื่อ
save จิม save จิม
จริงๆบอกเอิร์ธเป็น seer เอ้าบอกความจริงขนาดนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยมึงเงียบเลย
โอเคครับ
โอเคบริการเลือก save แล้วเซียลืมตาเซียอยากจะดูบ้านใครอ้าวส่งซิกนะ
กันว่าหลุยอาจจะเป็น seer
ลืมตา คืนนี้มีคนตาย
ไม่ใช่กูใช่ไหม
ไม่ใช่มึงดีเอิร์ธ
สรุป
ดีเอิร์ธดีเอิร์ธได้สู่คิด
เอาพี่เอิร์ธตายเหรอ
สู่คิด
ขอเอาวิญญาณตัวเอง
กูบอกแล้ว
พี่เอิร์ธมึงมึง
ไป
คนข้างซ้ายกูอะ
ไปลำ ไปลำ
มึงไม่มองกูแบบจริงใจเลยอ่ะ
ย่าประหยัด
กันว่าจิมมี่เป็นหมาป่า
เออ
นี่ไงผมบอกพี่ตั้งแต่ครั้งแรก
เดี๋ยวดิ เปิดเปิดก่อนว่าตัวคุณน่ะมีประโยชน์นักมีประโยชน์นะไม่เป็นเสียจริงๆ
เอางี้
เห็นไหม
แต่คุณไม่มีสิทธิ์พูดแล้ว
โหวตจิมมี่
พี่การ
ไม่กันว่านู่น
พี่การ
ไม่ใช่พี่กันแน่ๆไม่ใช่พี่กันไม่ใช่พี่กัน
พี่การไม่การพี่การ
อ่ะใครเชื่อกันยกมือใครเร็วเชื่อกันเร็ว
แน่ๆ อ่าผม ผมเชื่อผมเชื่อพี่กันผมพี่กันไม่ใช่หมาป่า
จุง
ว่าจุงเหรอว่าเป็นจุงเหรอ
แน่นอน
เออว่าเป็นจุง
โอ้ยไม่มีสิทธิ์เลย
อืม
จุงอีกแล้วเหรอเมื่อกี้ก็จุงนะ
ไม่ไม่จงก็หลุยพี่กันไม่จงก็หลุย
เมื่อกี้ดัง
สองคน
กันว่าจุง
ผมว่าจิม
กันว่าจุง
จิม
กันว่าจุง
เฮ้ย
จิม
คือเนี่ย
จุง
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแบบ
มึงว่าใคร
เอฟเฟกต์กับเกมเลยอะ
เอาถามก่อนมึงว่าใคร
กันว่าจุง
พี่กันคือไอ้หลุยอะ
ทำไมมึงถึงคิดว่าพี่กันวะ
หลุยอะมันจะโยนความผิดมาให้ผมตลอดเมื่อกี้
อืมทำไมทำไม
คือ
อืม
บอกว่าผมบอกว่าผม
ผม
ไม่รู้
พูดมาก
ผมสงสัยแต่รอบแรกแล้วปกติไม่พูดเยอะอย่างนี้
คือแบบกูหลังจากกูกูลืมตาคือกูมองแบบมองตาทุกคนไว้ว่าใครอะ
งั้นเชื่อกันสักทีเร็วยกมือเร็ว
ว่าใครดูแบบสะใจมากที่สุดอะ
อ้าวผมเชื่อพี่กันเพราะว่าตามประสบการณ์แล้ว
หลุย
อ่ะ
อยู่
อ่ะเร็ว
โหวตโหวต
กับพี่กัน
เร็ว
จุงสองเสียง
มาสองวันพี่กันเล่นเกมเก่ง
อ่ะกูก็แพ้แล้วสิอย่างเงี้ย
ไม่โหวตหลุยเหรอ
จุงโหวตจุง
อ๋อ โหวตจุง
อืม
อ้าวเอาแล้วผมถ้าผมไม่โหวตก็ผมก็เขาก็ต้องเอาจุงออกเหมือน
นี่ว่าพี่กัน
อันนี้คือตาสุดท้าย
เดิมใช่ป่ะเพราะสู้
ก็ถ้า
แล้วเหรอ
ถ้าสมมติถ้ามึงอยากเสมอมึงก็ต้องโหวตพี่กันแล้วจะนอนคืนต่อไป
สู้เสียงไม่ได้
แล้วก็นอนคือต่อไปไม่มีใครตาย
หมาป่าก็จะฆ่า แต่ถ้ามึงมั่น
อย่านอนเลยกันตายแน่นอน
พี่การมองหน้าผมสิ
พูดเรื่องจริง
พี่การยิ้มแปลกๆนะ
เฮ้ยพี่กันไม่เป็นชัวร์กูเอากูเอาหัวเป็น
พูดเรื่องจริง
แต่พี่อะเป็นชัวร์
ประกัน
ไม่เคยโกหกเลยตอนนี้เล่นเกมนี้ไม่ได้โกหกเลย
ผมเอาหัวเป็นประกัน
มึงเนี่ยแหละเป็น
เออเกมนี้บอกเลยว่าไม่มีใครโกหกเลย
เร็วๆ
จริงเหรอ
ซื่อตรง ซื่อตรงเกินไปกูเป็นเซียกูก็บอกกูเป็นเซียเป็นไงล่ะไปก่อนเลยเซียกู
อืม
โหวตเลย ใครโหวตจุง
อืมจุงลองดู
อ้าวเลือกพี่กัน
สองเสียงใครโหวตพี่กัน
ผม
มึงต้องออกเสียงอยู่แล้วใครก็ได้
พี่กัน
ผมบอกพี่กิม
พี่กันพี่กัน
มึงออกพี่จิม
พี่กันเอ้ยเดี๋ยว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 มี
งั้นจุงก็แพ้
งั้นจุงก็แพ้
จุงก็แพ้
กูกูมียานทิพย์ กูมียานทิพย์
เออยันอะไร
กูว่าหลุย
อ้าว
อ้าว
สรุปหลุย
เออ
หลุยหนึ่งอันนี้หนึ่ง
พี่กันพี่กันหลุย
งั้นก็งั้นก็
อ่ะ
หลุย
หลุย
แปลว่าก็เสมอแล้วก็อ๋อ
เสมอเสมอหมด
เดี๋ยวนะ
แต่รอบหน้าก็ตายต้องมีคนตายเลย
รอบหน้าถ้ามีคนตายก็ยิ่งเสียเปรียบ
พี่กันหลุยหลุยหลุยเชื่อผมผมมี
ถ้ารอบหน้ากูตายก็ฝากแก้แค้นให้กูด้วย
ผมมียานทิพย์
งั้นก็ ทุกคน
กันว่าจุงกันว่าจุงกันว่าจุง
พี่กันพี่กันเชื่อผมผมมีผมมียานทิพย์จริงๆ
นี่ก็มียาทิพย์เหมือนกัน
ผมมียานทิพย์จริง
เออยานทิพย์ยานทิพย์สู้กันว่ะยานทิพย์สู้กันว่ะ
เอ้ย
ๆผมมียานทิพย์จริงๆ
งั้นงั้นงั้นหลับเลยคืนต่อไปเลย
เอามาหลับตา
ก็ต้อง save ตัวเองแล้วดิทีเนี้ยฮะ
โอ้ยหมาป่าหมาป่ายิ้มอ่ะกูบอกเลยนะยิ้มแฉ่งเลยหมาป่าลืมตา หมาป่าฆ่าใคร
พี่กัน save ตัวเอง
หมาป่าฆ่าแล้วพี่การ บริการบริการบริการลืมตา
ขอโทษนะ
บริการหลับตา ทุกคนลืมตา คืนนี้เป็นคนตาย
กูไหม
หมอ
เห็นไหม
ชัดแล้วสิอย่างเงี้ย
อืม
ขอส่งคำสุดท้าย
แกว่าจุง
เออ
หลุย
ยี่สิบปีที่เรารู้จักกันพี่จิม
แกว่าจุง
ไม่มีความหมายเลยเลย
อยากพูดมากเลย
หลุย
พูดดีกว่า
หลุยเชื่อกันสักหนึ่งทีเรายกมือถ้ารอบ
พูดไม่ได้
หลุย
หน้ากันยังไงก็ต้องตายอยู่ดี
ตอนเนี้ย คือเขาชี้
มันก็ต้องเชื่ออยู่แล้วพี่
มึงเขาชี้
แกว่าจุง
ไม่งั้นผมจะเชื่อใครอีก
มึงเขาชี้กันสองคน
ฮะ
ตอนนี้คือมึงเป็นตัวตัดสิน
อันนี้ปิดฉากแล้วนี่
เขาชี้กันสองคน
อืม
คือมึงอยู่ฝั่งไหนจบเลย คือถ้าทีมมึงจะแพ้หรือชนะ
ขึ้นอยู่กับกูเลย
โง่ไม่โง่อยู่กับมึงทั้งนั้น
วัดที่กูเลย
มึงเลย
ไม่ใช่นี่คือแบบสับสนอะแบบคือเวลาเวลาเวลา
พูดเยอะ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 ดูลายมือสิว่าโกหกหรือเปล่า
โกหก
เอา
โหวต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 
เอาดิเปิดเปิดเปิด
เปิด
เปิด
เปิดเลยนะ
เปิดเลย
เฮ้ย
มึงเหรอ
ฮะ
มึงเหรอ
ดูหน้าดิ
มึงเหรอ
Safe House บ้านลับจับลายซีซั่นสาม Best Bro Secret.